รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ถึงจะน้อยน้อยใจชะตาชีวิตนิดนิดแต่ก็คิดคิดคิดว่าสักวันมันคงดีถึงจะท้อท้อแท้ที่มีแต่แพ้แพ้เขาแต่ไม่เศร้าเศร้าเศร้ามือของเรายังมีจากทะเลทะเลวังกาเปลี่ยนมาใช้ทั้งมือและเท้าอีกกี่ยกก็คงต้องเดินเข้าใส่ เคยรำเคยร้องก็จำต้องมาเอาใบหน้ารำนวมจากเขามีแต่เสียงเสียงเชียร์ให้เรายับซ้ายยับซ้าย ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุกก็จะลุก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 และไม่มีคำว่าครวญครางต่อให้เย็บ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 จนยับจนเยอะสักเพียงใดก้มหน้าลุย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 ไปก็เพราะหัวใจมีมาสั่งผมนี่ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยผมนี่ขึ้นเลยไม่ว่าหน้าไหนผมนี่สู้เลยผมนี่สู้เลยผมนี่สู้เลยเอาให้โลกรู้ไว้ ถึงจะรักรักเธอแล้วเธอไม่รักสักนิดแต่ก็คิดคิดคิดว่าต้องเอาให้อยู่มันถึงจะชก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 ฉันให้น็อกน็อกน็อกก็ไม่กลัวกลัวหรอกความตั้งใจเป็นทานจากทะเลทะเลวังกาเปลี่ยนมาใช้ทั้งมือและเท้ามีกี่ยกก็คงต้องลุยเข้าใส่ เคยรำเคยร้องก็จำต้องมาเอาใบหน้ารำนวมจากเขาอยู่กับเสียงเสียงเชียร์ให้เราฮุกซ้ายฮุกซ้าย ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุกก็จะลุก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 และไม่มีคำว่าครวญครางต่อให้เย็บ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 จนยับจนเยอะสักเพียงใดก้มหน้าลุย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 ไปก็เพราะหัวใจมีมาสั่งผมนี่ขึ้นละผมนี่ขึ้นละผมนี่ขึ้นละไม่ว่าหน้าไหนผมนี่สู้ละผมนี่สู้ละเอาให้โลกรู้ไว้
จริยาลูกดอก
จ๋า
จริยาเห็นยอดสร้อยไหม
ไม่เห็นจ้ะ
ลูกดอกอะ
ฉันก็ไม่เห็นจ้ะ
ให้ลูกดอก ไปตามหายอดสร้อยเดี๋ยวนี้
จ้ะน้าเริง
วันที่รอคอยที่ฉันจะได้เป็นนางเอกมันสิ้นสุดลงแล้ววันนี้
ไอ้ยอดสร้อยมันหายไป
พระเอกน่ารักวัยรุ่น เสียงหวานละมุนละไม อย่าพึ่งตีจากขอฝากหัวใจ ไม่เคยเหลวไหล เราหรือ น้ำใจพ่อแม่ยึดมั่น ขอเพียงรางวัลปรบมือ
เอาเฮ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 ฮัดฮัดชาปลาดุกแล้วก็ดุกกระดิกเอามาผัดพริกแล้วอร่อยดีเฮสุราก็แปลว่าเราเอากินแล้วเมาแล้วก็เดินโซเซฮ่าฮ่าเฮเฮมาดูลิเกก็เล่เข้ามา ฮัดชา ฮะ ฮัดชา เฮ้
เต้นสวยด้วย
สลามสลาม วันนี้คณะลิเกเพชรสำเริงบันเทิงศิลป์ขอนำเสนอในท้องเรื่อง
ไอ้แชะ
ขออภัยนะนายจ๋าเดี๋ยวบางมานะจ๊ะไม่ยกจ๋าเราสักครู่นะจ๊ะ อะไรพี่
ยอดสร้อยหายไป
เฮ้ยตายแล้วคุณพระช่วยนางเอกลิเกหายแล้วจะเล่นกันยังไงเนี่ย
จะดูบอเพชรเนี่ยรู้ไหม
เปิดตัวดาวร้าย รูปหล่อ ขอกราบแม่พ่อ น้องพี่ เป็นโจรธรรมดา หน้าตาดี นิสัยชอบจี้ ชอบปล้น ทั้งพระเอกดาวร้าย บอกไว้เสียเลย ขอเป็น ลูกเขยสักคน
อยู่ๆมเหสีของแกก็หายไป รักเห็นมั้งไหม
ตายแล้วนะเริงแล้วมันไปไหนแล้วจะออกเล่นอยู่แล้วนะ
นั่นน่ะดิ
แย่แล้วแย่แล้วแย่แล้ว พี่ยอดสร้อยหนีไปกับผู้ชาย
เอาไงดีนะเริง แล้ว ลิเกไม่มีนางเอกจะเล่นยังไงแล้ว
เอางี้ เดี๋ยวฉันจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปตามมันไอ้ลูกดอกไอ้ยอดสร้อยไปทางไหนฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่เริงก่อนพี่เริงจะไปจะกลับมาเนี่ยคนดูก็หนีกลับบ้านไปนอนแล้ว
ไอ้แฉะ ออกไปพูดเลยเล่นตลกเลยก็ได้ดึงคนไว้ก่อนไป
เออได้ได้สลาม
ไป
ไปเร็วๆเลย
ทำไงดีทำไงดี ไอ้ลูกดอก มานี่ดิ ไปเปลี่ยนชุด
เปลี่ยนชุดเลยนะก็ฉันใส่อยู่นี่ไง
ไม่ ไปเปลี่ยนชุดนางเอกแกต้องเล่นเป็นนางเอก
ไม่เอาหรอกนะเริงฉันเล่นไม่เป็นหรอก พี่รักนุ่น หน้าตาหวานเสียงดีกว่าฉันนึกเยอะ
เออ
เฮ้ยจะบ้าหรือไงแล้วใครจะเป็นโจรวะนี่เขียนโหนดแล้วนะเว้ย
เฮ้ย ไม่มีใครเล่น ฉันเล่นเอง
ฮะ
มาเปลี่ยนเสื้อผ้า
เอ้ยพ่อพ่อพ่อไม่ได้ พ่อนี่นะแล้วเป็นเมียฉัน
ก็ใช่เลยดินี่แล้วฉากจูบเนี่ยอยู่ห่างกันหน่อยรู้ไหมมาไปชุดเร็ว
เดี๋ยวก็ฟ้าผ่าเขาพอดีนี่ถามจริงๆเหรอฉันเล่นเป็นนางเอกไม่ได้จริงๆเหรอฮะเนี่ย ฉันไม่มีศักยภาพพอหรือไงฮะฮะฮะ
โอ้ย
เป็นการพันมือแบบโบราณอ่ะนะ ชกร้อยครั้ง มันก็ต้องชนะร้อยครั้ง
แน่นอนอยู่แล้ว
เชื่อนะแชมป์เถอะ
<laughs> ณโอกาสต่อจากนี้ไปขอจูงสายตาบรรดาพ่อยกแม่ยกมาพบและสัมผัสกับพระเอกในทีมงานของเราปรบมือต้อนรับกับเพชรสำเริงบันเทิงศิลป์
องค์เจ้าชายกุสุมารชาติ เสด็จ นิวัต ไกลวัง ให้ห่วงหน้าภาวะหลัง คิดถึงน้องนางเนื้อแน่น พี่ระทม ปวดใจ จะกอดใครทดแทน อันตัวเรานั้นเป็นเจ้าชายมีนามว่าเพชรแท้ ได้ออกเดินทางมายังเมืองนี้ และได้พบกับพระธิดาแสนสวย จึงได้ลงเอยด้วยการแต่งงานกัน บัดนี้เวลาล่วงเลยมาแล้วสามปีด้วยกัน เห็นทีเราจะต้องกลับบ้านกลับเมืองไปกราบไหว้เสด็จพ่อเสด็จแม่เสียหน่อย ติดก็แต่ที่ว่าเรายังไม่ได้ลามเหสีเมียรักของเราเลย อย่าว่ากันนั้นเลย ทหาร
ถวายบังคมพระเจ้าค่ะ ให้หม่อมฉันลูกดอกทอง
เฮ้ย ลูกดอกเฉยๆ
ให้หม่อมฉันลูกดอก ไปตามพระมเหสีให้ไหมพระเจ้าค่ะ
อืม ก็ดีเหมือนกัน เจ้ารีบไปตามนางมาเสียเถิด
พะยะค่ะ พระมเหสีมาแล้วพระเจ้าค่ะ
สุดที่รักของเรา
หลีกไปสิ
อะไรอ่ะ
ไม่เฮสี น้องรัก
ใคร
หน้าพิมพ์พัก พองพัน สวยสดใส กันทั้งนั้น สวยสดใส ไร้ สิว
เฮ้ย เฮ้ยไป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  เฮ้ย
ใจเย็นๆก่อนใจเย็นๆนางเอกในท้องเรื่องของเราในวันนี้ เป็นนางกบปลอมตัวมา จึงมีหน้าตาอัปลักษณ์แบบนี้ เราจึงอยากให้ทุกท่านได้ฟังการร้องของการร้องการรำของเธอจะดีกว่านะ
เฮ้ย เอาอีดำนี้มาเป็นนางเอกได้ยังไง ได้อย่างกับกบภูเขาอ่ะแล้วยอดซอยไปไหนเราจะดูยอดซอย
เฮ้ยดำเหรออีดำเหรอ
จริยาจริยา จริยา
เฮ้ย ใจเย็น
ชกตามกติกานะ ห้ามกัดคอห้ามกัดหู สิ่งสุดท้ายคือห้ามเล่นดนตรีไทยแยก ชก
เพมเพมไปเพมเพมเพม
ทีมขึ้นชกแล้วเว้ยพวกเราไปดูมวยดีกว่าเว้ย
เฮ้ยไปไปไป
เดี๋ยวสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปครับก่อน
ก่อนจ้า
พี่อย่าเพิ่ง
แม่จ๋า
ไปไป
ไปเลยเลยอยากดูใช่ไหม
ทำไมใจเย็นก่อนดิ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนี่พี่เหลิง เมื่อกี้ว่าฉันหน้าเหมือนกบเหรอฮะฉันอัปลักษณ์ตรงไหน
ก็ทุกตรงกันแหละ ชี้ทั้งวันยังไม่หมดเลยเนี่ย
พอพอพอใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
ดูสิเนี่ย
เอาไงดีนะเริงคนดูไปหมดแล้วจะเรียกกลับมายังไงอะ
ไม่ต้องมาไปเลยไปเลย
แล้ว
ไปเกาหลี
โอ้ย
ไปเกาหลี
จะไปไปหลังโรงก่อนอย่าเพิ่งไปเกาหลี
เป็นยังไงวะ
เข้าไปเลย
อะไรมาวันนี้
ปิว
จับแล้วเลย เอาไงดีวะเพชร
เราจะต้องเรียกคนดูกลับมาด้วยฉากรบที่ยิ่งใหญ่ พี่แชะ ลูกดอก จัดของ
จัดให้
ฉันจะต้องดึงคนดูกลับมา ด้วยฉากรบที่มันสมจริง ยิ่งใหญ่ อลังการ
นี้หน้าแกแหกแน่ยายพิมพ์
ต่อให้ล้ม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 ต้องนอนระบมจนปวดจุกก่อนจะลุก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 และไม่มีคำว่า